การพิจารณาไตรลักษณ์เพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อที่จะได้เตือนใจบุคคลผู้นั้นว่า เอ๊ะแล้วเราจะมายึดมั่นมันทำไม ความทุกข์ที่มันเกิดในใจของมนุษย์ทุกวันนี้ เพราะเรายึดมั่นถือมั่นใช่ไหม โดยเฉพาะก็คือยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนของเราเนี่ย เราจึงยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้เลย ยอมให้ไม่ได้เลย ยิ่งเรื่องของศักดิ์ศรีที่มองไม่เห็นเนี่ย แม้ถือกันนักถือกันหนาทีเดียว ทั้งๆที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน รูปร่างหน้าตาของศักดิ์ศรีเป็นยังไง แต่ก็ถือเอาไว้จนหนัก แบกไว้จนหนัก จนกระทั่งไปไหนๆก็แสนจะลำบากทุลักทุเร เพราะไอ้ศักดิ์ศรีอันนี้ ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ นี่แหละค่ะ ดูไปดูไปก็จะเห็นว่า อ๋อ เพราะความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นอัตตาตัวตนของฉัน มันจึงทุกข์หนักทุกข์หนาทุกข์เหลือเกิน สลัดความทุกข์ไม่หลุด แต่เมื่อใดพิจารณาไป จนกระทั่งเห็น ซึมซาบในอนัตตา ถึงแม้จะเห็นไม่ได้ทั้งหมด เห็นไม่ได้ทุกเวลา เห็นไม่ได้ตลอดไป แต่ให้เห็นบ้าง ให้เห็นบ้างเป็นครั้งเป็นคราว แล้วเราก็ค่อยๆซึมซาบความรู้สึกในขณะจิตที่มองเห็นน่ะ ว่ามันเป็นไง โอ้มันเย็น มันเบา เพราะอะไร เพราะมันมีความปล่อย ความรู้สึกปล่อยเกิดขึ้น ปล่อยไอ้ความยึดมั่นถือมั่นที่เหนียวแน่นนั้นน่ะ มันค่อยๆปล่อย พอปล่อยเท่านั้นน่ะ มันก็เบา มันก็เหมือนอย่างที่เราแบกของหนักนั่นแหละ ใช่ไหมคะ ที่ท่านบอกว่าแบกก้อนหิน แบกกระสอบข้าวสาร พอเราวางลง มันก็เบา นั่นเป็นวัตถุ แต่นี่พูดถึงแบกข้างในเนี่ย บางคนอาจจะมองไม่เห็น แต่นึกดูจริงๆก็จะเห็น ฉะนั้นพอเราวางลงไปเท่านั้น โอ้ มันเบาเหลือเกิน เราก็จำความรู้สึกที่เบาสบาย เพราะมันมีการปล่อยเกิดขึ้นเนี่ยเอาไว้ ให้เห็นคุณประโยชน์ <coughs> ให้เห็นคุณค่าของการปล่อยวางได้ แล้วก็จะเกิดกำลังใจ ที่จะพยายามศึกษาใคร่ครวญมองดูไตรลักษณ์ ตั้งแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาให้ซึมซาบมากเข้ามากเข้า แล้วทีนี้ระยะของการเข้าถึงไตรลักษณ์ก็จะเพิ่มมากขึ้น คือยาวนานมากขึ้น ยิ่งยาวนานเท่าใด ความจางคลายในความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะเพิ่มมากขึ้นทุกที ความเย็นสบายก็เพิ่มมากขึ้น ก็หมายความว่าความทุกข์ก็ลดลง